านวัดเว้าเล่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาตัวแรกเข้ามาครับ ป่าข้าวเขียว
นอนกอดคอเขาเอาเหยาะเลย
ทางเที่ยวครับ มื้อนี้บ่ถือจักสิว่าจังได๋วะพี่น้องเบิ่ง
ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ FC ของอ้ายไหมลพบุรีครับผม มื้อนี้สวัสดีกันอยู่ในป่าอ้อยนะครับเด้อนี่ อ้ายไหมลพบุรีพาสองบัดดี้ครับผม คู่บัดดี้มาล่าหนูป่าอ้อยครับผม มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับผม มื้อเช้าก็ได้ไปเจ็ดแปดตัวครับผม ก็พอได้กินนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งครับผม ตอนนี้มาเฮ็ด พอที่จะใส่พลังสีฟ้านะครับเด้อ หลายคนถามมาว่าพลังสีฟ้าใส่ในป่าอ้อยได้บ่ครับผม สีใดเหมาะกับพลัง ใส่ในป่าอ้อยครับผม อ้ายไหมบอกว่าเหมาะทั้งสองสีครับของอ้ายไหมนี่นะ มื้อเช้าก็แสดงผลฤทธิ์มาแล้วครับเนาะ สีฟ้าน้ำแดงนะครับผม มื้อนี้มาเบิ่งครับผม มื้อนี้เริ่มต้นในน้ำแดง เอ้ย พลังสีฟ้าก่อนครับผม นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งมา นี่ครับผม นี่ เห็นบ่ นี่ ผมว่ามีโตแน่นอนครับผม นะ อ้ายไหมใส่ไว้นี่ครับผม นี่ พลังสีฟ้า ขีดเข้าไปสองทีครับผม นี่ครับผม เรียกมาเข้ากะเอาครับผม นี่ มันแถป่าอ้อยครับ ตออ้อยครับ นี่ครับ คู่บัดดี้ พลังสีฟ้า จัดไปครับ รูแบบนี้ในป่าอ้อย ถ้าเจออย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผม <laughs> หวานไม่หวานบอกหวานไว้ก่อนครับผมเนาะ เดี๋ยวไปสิหาเบิ่งฮูแปมันนะครับนะ ผมว่ามันกัดอ้อยครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับผม นี่น้องเบิ่ง เห็นบ่นี่ ยาอมแก้ไอครับผม เป็นกองครับผม มันอยู่นี่นี่ แจ๋วครับผม มึงต้องติดกับอ้ายไหมมึงแน่เนาะ หนีบขาไว้นะครับพี่น้อง <laughs> ไปครับผม พี่น้องครับผม นี่แหละโบราณเขาว่า มาเจอขวานงาม เอ้ย มาเจอไม้งามเมื่อยามขวานบินครับผมนี่ อ้ายไหมมาฮอดพี้ครับผม ป่าข้าวเขียวครับผม ข้าวกำลังตั้งท้องครับผม โอ้โห มาเจออะไรนี่ พี่น้องดูครับผม เพื่อนๆ นี่ นี่ครับ ดูดิ ดูสิ ดูสิ ดูสิครับผมนี่ โอ้ รอยมันวิ่งเข้าไปนู่น นู่น กัดข้าวกัดอะไรนู่น กัดเก่ากัดใหม่เพียบครับผม นู่น นู่น เห็นไหมครับ นู่น ย้อนศรหน่อยนะครับผม โอ้โห มันยังไงวะเนี่ยครับ พี่น้อง ดูรอยนี้ ดูรอยมัน อ่ะ ขีดไว้ก่อนครับผม สองที กันบอด สุดยอดครับผม เจอไม้งามเมื่อยามขวานบิน นี่ ใช้ได้จริงๆ ครับผม ป่าข้าวเขียว โอ้ สุดยอดเลย ครับผมพี่น้อง สวัสดียามแลงค่ำๆ ครับ มื้อนี้อยู่กันสองคนครับ ระวังเหยียบท่อ จุดไฟร้อนไปเหยียบนั่นน่ะ ท่อแก๊สน่ะนะ กำลังสินึ่งข้าวครับผมพี่น้อง แล้วก็อ้ายไหมก็มีเมนูเด็ดครับ มื้อนี้คือย่างหนูนี่ หนูป่าอ้อยเด้อครับนี่ สองตัวมื้อเช้านี่ครับ ที่เฮ็ดกันนะครับ ก็สิย่างกิน พรานวัดกำลังมานะครับผม พรานวัดพรานช้างกำลังมาครับผม ก็สิย่างถ่าครับนี่ อ้ายไหมกับอาจารย์สาร นี่เป็นไง เนี่ยกินบ้านๆนะ โต้ลมหนาว วันนี้วันที่ 29 นะครับผม ก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ดูแลสุขภาพครับผม
รวยแล้ว ร่ำรวย
ให้ร่ำให้รวยปีใหม่กันสิมาถึงนะครับเด้อ ตลอดปี 69 นะครับผม หรือว่ารวยปีต่อๆไปครับผม ขอให้ร่ำให้รวย
ก็ได้หาย ให้หาย
จะเจ็บจะไข้จะจนครับผม รวยอย่างเดียว เอฟซีของอ้ายไหมนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวรอกินครับผมนี่
ไม่มีอะไรให้ เราก็ฝากกำลังใจให้ละกัน
มีแต่กำลังใจอ้ายไหมก็ได้ มีแต่คำอวยพรนะครับเนาะ ให้ไป เงินก็บ่ค่อยมีหรอกครับผมนี่ ครีเอเตอร์จนๆ หาหนูขายคือเก่าล่ะพี่น้อง กินหนูครับนี่ มากินนำกันเด้อนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ สุดยอด ฮ้อนครับ
ดี
เอาลูกพี่ เบิ่งดูเป็นไง สุกบ่ มาจ้มใกล้ดิ สุกแท้บ่ดิ ไอ้วันนี้วันจันทร์นะ วันวัดว่าวันจันทร์พี่น้อง
เอา
เอานำกันไปหนึ่งก่อน เอาไว้ เอามาใหม่หนึ่งก่อน เอาใหม่นำไปก่อน
เออ อันนั้นน่ะมัน
เอามานี่ เอามาใส่นี่อาจารย์นี่
เอา กินข้างบนก่อน
มันน่าจะสุกแล้วนะอาจารย์
เอา
โอ้โห ไหนดูดิ
จะลิ้นเหล้าไง
โอ้ย ขอตับสักหน่อยกันเด้อ
มูน่ะ
โอ้โห
โอ้ย กินแต่ของดีเนาะ
ตับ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 แล้ว <laughs> โอ้ นี่ครับ หนูบอยนะครับนี่ โอ้ย เรียกน้ำย่อยอีกต่างหาก
นี่ เดี๋ยวอันนี้ตะแคงข้างใส่ก่อน
เอาก่อน
โอเค ตัวนั้นมันทรงสีเหลื่อมๆอยู่ตรงนั้น มันกำลังเดือด
โอ้ย บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับผม โต้ลมหนาว โต้ลมหนาว โอ้ย
เอาตำแจ่วแล้ว ใครตำตอน
นี่เนี่ยผม นี่เนี่ยแจ่วผมอ่ะ เป็นไง
ก็เสกคาถา
รวดเร็วว่องไว
ก็เสกคาถาเอาเมื่อกี้
ไม่ใช่หนังหนู ปอด้วยนะ
เอาไปเหรอ จัดไปครับ แซ่บๆกัน โอ้ย บรรยากาศกลางทุ่งนาเนี่ย นี่มาครบเลยครับนี่ ขาดพระน้อยคนเดียว
ฉลองไอ้ปีใหม่นะ
ปีใหม่ ปีใหม่
เดี๋ยวก็ลูกหลาน
ส่งท้ายปีเก่าเนี่ย
มาแล้วก็เดี๋ยว
พรุ่งนี้ก็เราก็แยกย้ายแล้ว
ส่งท้ายปีเก่า
ไม่ใช่อะไรหรอก
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม
ครับ
สังสรรค์ในหมู่พี่น้อง
พานวัดเฮาครับพี่น้อง อาจารย์สารพันสร้างครับผม ขาดพระน้อย พระน้อยไปอุทัย
พี่น้องของผมเฉยๆ
พระน้อยไปไหน อุทัย
อุทัย อุทัย
ใช่
ไปหาหนูอุทัย
เขาเป็นในไอ้ลูกหลานของชาดาไง
โอ้โห ทีมงานของชาดา
ครับผม ก็ต้องกลับบ้านเกิด
พูดดัง
โอเค
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก บ้า พูดกูผิดตรงไหน
นี่เบิ่งครับพี่น้อง ย่างหนูแซ่บๆ หนูบ่อยนะครับนี่ อันนี้มะขามเปียกจิ้มเกลือนะครับเนี่ย
นั่นแหละอะไรก็ยางแดงคุกหิมะ
แก้มเหล้าอย่างดีครับไม่เคยลองครับผมพี่น้อง
ล่องคอดีเหลือเกิน
สุดยอดเลยล่ะนี่บรรยากาศหอยตรงหน้า
เขาเรียกว่าบ้านเราเขาเรียกว่าสุดปรารถนานะ
โอ้สุดแล้วสุดแล้ว
อย่างนี้
ตัวที่สองครับผม
อย่างนี้
หนูย่าง
กบ
นี่
เอ๊ะ
กบเหรออาจารย์
ไม่รู้แล้วเห็นมันพังภาพกันนะ
หนูปออ้อยหนูปออ้อยเนี่ย
นี่บอก
โอ้โหตัวที่สองครับ
อุ้ยคือ
ตัวแรกหมดไปแล้วตัวแรกไม่ได้รีวิว
มีไม่ได้ห้อน
คือมันน่ากินแบบนี้นะ
ผ้าไม่หีบเงาะไอ้ไม้ผ้าไม่หีบเนี่ยทั้งแซ่บเนี่ย มันแซ่บตรงไม้หีบเนี่ย
ผมนึกว่าจะเอากบมาย่างกันนี่
ครับผมพี่น้อง
โอ้ย
หนูปลาอ้อยครับย่างมันๆ
คิดถึงคนบ้านไกลเนาะ
น้องไก่ FC ต่างประเทศ
นะที่ต่างประเทศนะ
ตับครับ
ตับอีกแล้ว
ตับโอ้ยตับเนาะ
โตแล้วโตเล่ากับตับ
ตับแซ่บๆ
เขาจะได้กินมันเราไหมเนาะ
ตัวนี้หอมหวน
ตัวนี้จะ
หอมหวน
FC บ้านไกลแล้วมากินน้ำกันเด้อกินไม่กินกับไอ้ไหมก็มากินกับอาจารย์สารนี่แหละแซ่บ
อันนี้ปันไอ้นั่นเลย
มีน้ำเรียกน้ำย่อยอ่ะ
หนังกรอบหนังกรอบ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
น้ำใสใจจริง
เปิดต่อมรับรสโอ้ยทุกวัน
รอสักหน่อยเถอะ
ตับอ่ะแซ่บปะ
สุดยอดนะ
ไปรอบมัน
ไม่มีหรอกไม่ใช่รถข้างนอก
รถ ตุกบนถนน
จะไปครับพี่น้องแซ่บๆกันครับผม
ครับ
ว้าว
บ้านๆเนาะ
วันนี้วันที่30เราว่าเห็ดกินอยู่ต่างทงทา
พี่น้องมันใกล้ปีใหม่แล้วแหละเดี๋ยวถ้ามีปีใหม่แล้วก็ลูกหลานมาอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่กับลูกกับหลาน
บ้านไผ่บ้านมันเนาะบัดนี้เนาะนี่
โอ้ยท้องมึงมาดูนี่มึงมาเคลียร์มาเคลียร์ดิ
โอ้ยเอ่ยชื่อจริงเลยเหรอ
มาดูมาดูมาดู
โอ้ยเฮ้ยมา
มึงดักตรงนี้ไงวันนั้น
ฮะ
นี่มึงดักตรงนี้เนี่ย
ใช่ไหมใช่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 
รอยมันขอด
ดักตรงนี้
นี่
ฮะ
ดูผู้พันปัดดูดิ
ป๊าดหนูตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้
มันไอ้นี่มัน
น้ำยาไอ้นั่นนะ
เมื่อคืนมันโดนไอ้นี่
คักพี่น้อง คักผม
ผมใส่ตรงไหน ไม้ผมอยู่ไหน มันอยู่ข้างในอะ
ระวังเด้อ มันติดกัด
เอ้ย
เฮ้ย มันตายยัง
ฮะ
โอ้ย นี่นะมั้ง เดี๋ยวกูดูน้องนี่ เดี๋ยวมึงใส่ตรงนั้น
นี่ไง
เออ
ก็มันติดไอ้นี่ไว้ก่อนไง
เป็นไรอ่ะ
โอ้ย ล่มมาซนกัน
อาจารย์วะ อาจารย์วะ ตรงไหน แล้วกลับไปตรงไหนอาจารย์ กลับไปตรงไหนวะเนี่ย โอ้ เวรกรรมเลยเนี่ย สวัสดียามมื้อเช้าครับผม พ่อแม่พี่น้องเอฟซีคอยไหมลพบุรีครับผม เดี๋ยวจะพามายามกลับครับผม มันเป็นจังได มาสามคนครับ เหลือสามคน พรานวัด พรานสร้างกลับบ้านแล้ว เหลือพรานวัดกับอาจารย์สาร นี่ เอากลับพี่มาด้วยเหรอ เดี๋ยวก็เดินไปนู่น ออกมานู่น เออ บ่เป็นหยัง <laughs> นี่ครับผม เลาะป่า โอ้ ตะเวน นี่เด้อ มา ลั่นมาเป็นบ่เนี่ย นี่ติดเลย
ว่ามีรูเหรอ
มีรู เออ
ไหน
ทีนี้ผมขอดไว้ แล้วขอดแรกใครขอดไว้วะ
ไหน
ตรงนู้น ผมไม่ได้ขอดนะตรงนั้น ผมขอดแค่ตรงนี้ นะ โอ้ นี่ไง กลับไปแล้วเห็นเจอ
ปลาอ้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เรียบร้อยท่าน เรียบร้อยท่าน
ไอ้ทอดบางงาง
โอ้แหล่บ่ นี่
บอกแล้วว่าอย่าล่อแร่
โอ้ มันเอาเหยื่อไปกินพร้อมตัวนั้น
เออ เดี๋ยวหาก่อน แป๊บนึง เอาจับไว้
เรียบร้อยจี รูอยู่นี่
โอ้ หอยขี้เนาะ
ผมใส่ไว้กี่หลังวะ
ข้าวโพดบ่
ข้าวโพด เออ น้ำแดงครับ
แต่คืนเลย
น้ำแดงกับปลาอ้อย ฮะ
ครับ
นี่ โอ้ มันอยู่นี่
ไว้มันอยู่นี่
เออ ไอ้ใส่ไปใส่อีกวะ นี่ คุยมันอยู่นี่ นี่จาน คุย จาน โอ้ อิหยังวะ หลังนี่ หลังนี่บ่ลั่น นี่ โห คือบ่มาวะ ฮอยกัดอ้อยซะเลย เช็ดหลังพี่ พี่ จานมาเบิ่งหลังนี่
เป็นไง
นี่ เอาบ่นี่
เอาบ่
ว้าย บ่เหลือแล้วครับนี่
หับๆ เลย
นี่
โอ้ย
สามหลัง สามโต สามหลังสองโตบ่วะ นั่นบ่ อันนี้หยังนี่ อันนี้ก็
เดียวกันเลย
น้ำแดงคือกันครับผมนี่ หนูคอกเดียวกันเนาะ นี่
แม่น ตัวส่ำกันเลย
เอา ถือ งามอยู่พี่ ไป ออกไป ไป เบิดละ ไปเข้าตรงพุ้น
เอา
โอ้ เข้าน้ำแดงไว้ บ่เข้าตรงขี้ไต้ไว้ เอา ไปครับผม พุ้น ย่างข้างหน้า ฮะ แน่นอนอยู่ตัวละ สามหลัง อยู่นี่สามหลัง ปะ บะ สามหลังสองตัวเว้ย บ่ธรรมดาตัว พุ้นแล้ว คันถืก <laughs> คันเพิ่นถืกเพิ่นบ่ธรรมดาเลย เอาครับพี่น้อง มาอ้อยเขาเทศทุกทีนะครับเด้อ เทคนิคนี่ครับผมนี่ ขอดไว้ เขาขอดไว้ เข้าไปเขาก็ถอยกลับมา ไปพงพี่ครับผมบัดนี้ ตะเว็นกำลังขึ้นอย่างงามพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดว่ะ หนึ่ง เข้าตรงนี้ ไป เราไปดูสิ มันมีหรือเปล่า กัดมุนเลย เฮ้ย เอานกอีหยังวะ โอ้ย นึกว่าเขามานำ ใส่วะ โอ้ย บ่เอาครับพี่น้อง หลังนี่ เห็นบ่ บ่เอาครับ คุยอยู่นี่นะ ไม่เอา โอ้ย ตายไปใส่วะพี่น้อง เสร็จเขาแล้วบ่ ลง นี่นะ โอ้ มันอยู่นี่นะ บ่เอาอะ ฮะ อิหยังวะ เงือดแท้ เจ้าของฮูบ่เอาพี่น้อง ขุดฮูใหม่เฉย เออ อิหยังวะ อันวัดเว้าเล่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ตัวแรกเข้ามาครับ ปลาขาวเขียว เออ ว่ามันพรานเว้าเล่นเว้ย ไปเบิ่งต่อครับ เดี๋ยวผมถ่ายอยู่นั่นล่ะนะ
ไปต่อ มึงฮอดกัดเขาเพิ่นว่าซั่น เฮ้ย นี่ มึงจาน ของแท้นี่หว่า นี่ โอ้โห ไอ้นอนหมุนต้นเขาเลยแล้ว นี่ มาเบิ่งติล่ะ เบิ่ง โดนแหลกไอ้ไหมบ่นี่ พลังสีฟ้าพุ่นจาน มึงฮอดกัดเขาเขาเจ้าดูพุ่น พุ่นน่ะ
แม่งบัดนี้
เห็นบ่ นอนหมุนกอเขาเลย
นอนกอดกอเขาเอาเหยาะเลย
ทางเที่ยวคักมื้อนี้บ่ถือจักสิว่าจังได๋วะพี่น้องเบิ่ง กดจังงองบ่
มันหนาวเลย
กดจังงองบ่
มันหนาว มันหนาว
เฮ้ย จัดไปพี่น้องเอ้ย
บ่ใช่มึงนี่
บ่ ฮอยเขาใส่เลยเด้ เออ เฮ้ย บ่เอาเว้ยหลังนี่เว้ย หามันคนเที่ยว
อยู่ซื่ออยู่
มันแล่นไปพุ่นเด้ มันบ่มาทางพี้ เฮ้ย หาแดกดากมึงเอ้ย เดี๋ยวเป็นตาใส่อยู่เดี๋ยว ปีใหม่แล้วต้องมาใส่เนี่ย เบิ่งมันกัดเข้าเพิ่นพุ่น พุ่น
เขาเจ้าหมุนเบิด
เฮ้ย
บ่ถืก
พ่อใหญ่สีไปใส่บ่
ใส่ ใส่ไปใส่อีกบ่นี่
พุ่น ข้างหน้าพุ่น เกือบก็บ่ใส่หากินคนเด้อ <laughs> ดูฟัง มันแล่นเล่นจนวิ่นเลย เอาบ่น่ะ มือ เห็นบ่
โอ้ย อยู่ซื่ออยู่
อยู่ซื่อ โอ้ อิหยังวะ เรียบร้อยแล้วอาจารย์ แม่นบ่เนี่ย
ไว้ว่าซั่นว่า
ไว้เห็นเด้
เฮ้ย
ครั้งนี้ผมไอ้รีวิว
แม่งหงายท้องเต็มมือ
เห็นบ่ เฮ้ย โอ้โห ฮอยคือดิ้นเลยเนี่ย
โอ้
พี่น้องเบิ่งฮอยดิ้น หมูมาซอยมันบ่วะ
มันถืกเหยียบเลยลูกพี่เนี่ย จมดินเลยนี่
มึงมากินก่อนกู เพิ่นว่า ซ้ำ เบิ่งฮอยมันมาอาจารย์ บ่
เออ ถืกเหยียบ
เฮ้ย รอแหล่บ่ หึ
อย่ารอแหล่
ไป รอแหล่บ่มึงอะ เออ จัดไป
ไหน
หลังนี่เอาบ่วะ จ้ะ บ่เอาเว้ยเด้อ ลุงเอานะ เดี๋ยวไป นายพรานใหญ่ครับผม เกิบก็บ่ใส่เด้อเนี่ย <laughs> ข้างในหนูฮอดคักอยู่ เมื่อคืนย่างกินเบิดแล้วสองตัวเมื่อวาน หามื้อหาหนูได้สองตัว <laughs> เอาให้พรานวัดไปเบิดครับพี่น้อง เอาไปต้อนพี่น้องกันเนาะ ใช่ไหม บ่ซีเรียส เพราะว่าได้หนูส่งให้ลูกค้าแล้วก็พอ ครับผมพี่น้อง นี่ผลงานเฮามื้อนี้ครับผม <laughs> ใส่กระหนูขึ้นมาได้อยู่ สอง สี่ หก เจ็ดตัวครับผมพี่น้อง
ตัวเมื่อคืนอยู่ไหนอะ หนูตัวเมื่อคืนอยู่ไหน
เอ้า จักแล้วล่ะ
บนรถมีไหม
ไม่มี เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่หนูเมื่อคืนครับพี่น้อง ลืม ลืม นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาด้วย กึ่งกึ่งกึ่งอยู่เมื่อคืน <laughs> เอ้า โอ้ หงายท้องปลอนไปเลย หนูสุขภาพดีครับพี่น้อง เบิ่งท้องมัน มันซะด้วยสิ หนูป่าอ้อยเนาะ
หวาน หวานเลย หวานเจี๊ยบ
ครับ เบิ่งท้อง นมนมนม
อ้อย
หนุ่มน้อยทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้รุ่นพี่ รุ่นน้อง หนูรุ่นนี้เยอะนะอาจารย์เนี่ย แล้วรอยปลาข้าวตึงเลยนะ
โอ้ย กัดเซลซะเลย
เอาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับผม มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดหนูกันเนาะครับผม สวัสดีปีใหม่กันนะครับเด้อ วันนี้วันที่ 30 แล้ว นี่ครับ บรรยากาศเข้ามานอนอยู่ทง <laughs> เดี๋ยวเธอเก็บของกันครับผมพี่น้อง ก็นี่ก็สิพักหาหนูแล้วบัดนี้ สิไปฉลองปีใหม่กันแล้ว <laughs> อ้าว ส่งท้ายปีเก่า ส่งทั้ง 2 วันเลยมา <laughs> ไปครับผมพี่น้อง เจอกันใหม่นะครับเด้อ เจอกันปีหน้าครับผม สวัสดีครับ